Let's go.
นะครับ ตอนนี้ ทีมเสือภูกระแตเริ่มทำโครงที่จะใส่จักรยานไปที่กาฬสินธุ์แล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วรูปร่างหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะ ออกแบบโดยพี่ไหมครับ ดูบรรยากาศฝนก็ ไม่รู้ว่าเป็นใจหรือเปล่า <laughs> มืดครึ้มมาแล้วครับ เดี๋ยวค่อยมาดูตอนที่ทำเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ ทั้งหมดจะได้อยู่ประมาณ9คัน ต้อง ย้ายที่ครับ เพราะว่าฝนตก
เฮ้ยแมนบ่ล่ะเฮ้ย
ตอนนี้นะครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
เออ ลงอีกขา เออ
ทั้งหมดจะได้อยู่9คันนะครับ
เดี๋ยวแต้มไปก่อน เอาออกมาจากหน่อยนะครับ
เขาจะบอกว่าทำอะไรกันชี้โกโดเกเด
เดี๋ยวลงอีก เอาลงอีก
อันนี้คือ เป็นตัวที่เอาไว้ทำสำหรับ
โอเคโอเคเออนี่แหละนี่แหละเออ
ขนย้ายจักรยานเวลาเราไป
เออ
ออกทริปนะครับไกลๆนะครับ ก็ใส่ได้ประมาณ9คันนะครับ
เออ
มาดูนะครับคอกที่เอาไว้สำหรับในการขนจักรยานเวลาเราไป ออกทริปหรือว่าออกไปหลายๆคนนะครับ อันนี้ก็กำลังทำอยู่ นะครับ ก็ตอนนี้ นะครับจะใช้ได้ประมาณ9คันนะครับ แต่ถ้า เราต่อมาอีกนิดนึงก็จะได้ประมาณ10คันเนาะ นี่ก็ เดี๋ยวไปดูว่าวิธีการใส่ยังไงนะครับ อาจจะมืดนิดนึง ก็เป็นการใส่สลับนะครับล้อหน้าอยู่ข้างบนล้อหลังอยู่ข้างล่างนะครับฝั่งนั้นก็ล้อหน้าอยู่ข้างบนข้างหลังอยู่ข้างล่างมันก็สลับซ้าย บนล่างบนล่างนะครับ มันก็จะได้1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ9คันพอดี นี่ครับ เวลาเราออกพื้นที่หลายๆคันออกทริปหลายๆคันเนี่ยนะครับก็เอาใส่รถกระบะแล้วก็เอารถขึ้นแนวนี้นะครับมันก็จะอยู่ช่วงระหว่าง ขอบกระจกนะครับมองข้างของแต่ละด้านนะครับก็จะพอดี นี่ครับตอนนี้ช่างเรากำลังทำการเชื่อมเก็บเพื่อ ให้มันแข็งแรงมากยิ่งขึ้นเวลาเดินทางนะครับ เก็บรายละเอียด นี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกครั้งหนึ่งตอนที่ทำเสร็จนะครับ แล้วก็ก่อนที่เราจะเดินทางนะครับวันที่ 11 12 จะไปกาฬสินธุ์เนี่ยเดี๋ยวจะมาดูว่า ใส่รถไปแล้ว9คันเนี่ยมันจะเป็นยังไงเนาะโอเคครับ เพจนักปั่นสายบันเทิงนะครับ EP ที่2หลังจากที่ผมได้พูดไปตั้งแต่ EP ที่1นะครับก็คือเป็น แหลกจักรยานนะครับที่สามารถบรรทุกจักรยานได้ทั้งหมด9คันนะครับ นี่ก็คือขึ้นตัว หลังกระบะเรียบร้อยนะครับ ดูจากแนวของกระจกนะครับไม่พ้นนะครับไม่ได้พ้นแนวของกระจกออกมาเวลาเราขับรถก็ดูกระจกมองข้างได้สบาย นะ นี่ครับ ก็ คันแรกก็จะเป็นการสลับนะครับก็คือ ล้อหน้า อยู่ฝั่งนี้แล้วก็คันที่2ก็ล้อหน้าอยู่ฝั่งนี้นะครับก็คือเป็นการสลับ นะครับบนล่างบนล่างบนล่างนะครับ ทั้งหมดจะได้ทั้งหมด9คันนะครับ ออกแบบโดยช่างผู้ชำนาญงานนะครับ ทั้งหมดก็ตอนนี้เอาขึ้นไปแค่3นะครับก็จะเป็น คันที่4คันที่5คันที่6คันที่7คันที่8คันที่9นะ แล้วก็ตรง ฝาท้ายนะครับฝาท้ายก็จะพอดีเป๊ะนะแต่ถ้าเราต้องการอยากได้6 ถึง 7คันเราก็ปิดฝาท้ายได้นะครับ6-7 คันปิดฝาท้ายได้
ขยับเข้าไปอีกได้
ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เยอะกว่านี้นะครับก็สามารถต่อพ่วงออกมานะครับต่อพ่วงออกมาอีกได้
7 คันได้ ออกมาจาก
แต่ ฝาท้ายเราก็จะ
ตองมานี่ก็จะเป็นไม้
ก็จะเป็นประมาณนี้
ถ้าให้เต็มกระบะก็7คันเนาะให้7คันที่กระบะได้ ก็จะเลื่อนเข้าไปอีกได้
ถ้าเรายก แนวเดิมนะครับก็คือเราต้องเสี่ยงต่อล้อขูดกับสีรถอะไรเงี้ยนะครับ แต่อันนี้เรายกแบบนี้ก็คือเรา ก็แบบตัว คันใครคันมันก็จะดู เป็นระเบียบมากกว่านะครับแล้วก็บรรทุกไป ต่างจังหวัดหรือว่าออกไปออกทริปหรือว่าออกไปเที่ยวอะไรเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะไปเป็นแก๊งเป็นอะไรได้เนาะ ก็จะมีประมาณนี้ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะได้ แร็คนะครับในการขนจักรยานนะครับ ก็สามารถทัก inbox เข้ามานะครับอยากจะได้กี่คันนะครับอยากจะได้อะไรยังไงแบบไหนออกแบบแบบไหนนะครับก็สามารถโทรมาคุยกันได้นะครับ นี่ก็ ที่ออกแบบวันนี้ก็จะเป็น9คันนะครับ นี่ ดูรอยเชื่อมครับแน่นหนาถาวรนะ เดี๋ยวเราทาสีอะไรก็จะสวยนะครับทาสีเข้าไปก็จะสวย นี่ ครับ ประมาณนี้นะครับอันนี้คือเราทำแบบดิบๆยังไม่ได้ทำการทาสีอะไรเลยครับเก็บสีเก็บรายละเอียดอะไร เนาะโอเคครับก็จะมีประมาณนี้ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถทัก inbox สอบถามข้อมูลนะครับหรือว่าจะโทรมาที่เบอร์ 0641921960 นะครับก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอให้ด้วยเนาะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวรอดู EP ต่อไปนะครับ ว่าวันที่ 12 13 เราจะไป ปั่นที่กาฬสินธุ์นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังจากที่เราใส่ทั้ง9คันแล้วจะเป็นยังไงสวยงามขนาดไหนเนาะโอเคครับ
พันเลย พันตรงนี้เลย มันก็จะได้แบบว่ายางมันก็ มันไม่ต้องเราก็ไม่ต้องถอดล้อถอดอะไรให้มันลำบากยากใช่ไหม
ครับ
ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าเป็นประโยชน์นะครับก็ขอให้กดไลค์กดแชร์เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งติ๊งๆนะครับแล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากิจนันทมจาก PK House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.